สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน เรามาพบกันอีกแล้วกับสื่อการสอนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาสรุปความรู้ในเนื้อหาเกี่ยวกับวัสดุรอบตัวเรา ที่เราเรียนมากันทั้งหมดนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อน ว่าเด็กๆยังจำกันได้ไหมว่าคำว่าวัตถุคืออะไร วัสดุคืออะไร วัตถุคือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุต่างๆ ซึ่งเรานำมาใช้งานหรือใช้เล่น เช่น ช้อน ส้อม ตะกร้า ตุ๊กตา เป็นต้น ส่วนวัสดุคือสิ่งที่นำมาใช้ทำเป็นวัตถุ หรือสิ่งของต่างๆ เราไปดูชนิดของวัสดุกัน มีอะไรบ้าง ยังจำกันได้ไหมเอ่ย วัสดุเป็นสิ่งที่นำมาใช้ทำวัตถุต่างๆ วัสดุมีหลายชนิด อย่างเช่น ไม้ ผ้า กระดาษ ยาง พลาสติก โลหะ แก้ว หิน เป็นต้น วัสดุที่ใช้ประกอบเป็นวัตถุ ถ้าเด็กๆลองสังเกตดูวัตถุต่างๆรอบตัวเรา จะพบว่าวัตถุเหล่านั้นอาจทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกัน หรืออาจทำมาจากวัสดุหลายชนิดก็ได้ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ วัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกัน อย่างเช่น ครกไม้ทำมาจากไม้ ช้อนโลหะทำมาจากโลหะ เสื้อผ้าทำมาจากผ้า ลูกโป่งทำมาจากยาง ตะกร้าพลาสติกทำจากพลาสติก แก้วน้ำทำจากแก้ว เป็นต้น วัตถุที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิด ตัวอย่างเช่น กรรไกรทำมาจากพลาสติกกับโลหะ ร่มทำจากผ้า พลาสติก และโลหะ กระทะทำมาจากพลาสติกและโลหะ ฝากระทะทำจากแก้วและพลาสติก กบเหลาดินสอทำมาจากโลหะและพลาสติก กระเป๋านักเรียนทำมาจากผ้า พลาสติก และโลหะ หนังสติ๊กทำมาจากไม้ ยางและหนัง เป็นต้น จะสังเกตได้ว่าวัตถุแต่ละชนิดอาจทำมาจากวัสดุที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน โดยบางชนิดอาจใช้วัสดุเพียงชนิดเดียว หรือบางชนิดอาจใช้วัสดุหลายชนิดมาประกอบกันเพื่อทำเป็นวัตถุต่างๆ สมบัติของวัสดุ วัสดุที่ใช้ทำวัตถุที่มีสมบัติที่สังเกตได้ต่างๆ อาจมีลักษณะบางอย่างเหมือนกัน หรือบางอย่างแตกต่างกัน ซึ่งสามารถสังเกตได้จากสี รูปร่าง ขนาด น้ำหนัก พื้นผิว ความแข็ง สภาพยืดหยุ่น และชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุเป็นต้น ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มวัสดุได้ การจัดกลุ่มวัสดุมี2หลักเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มวัสดุ ข้อแรกคือการกำหนดเกณฑ์ เมื่อกำหนดเกณฑ์เป็นแล้วก็จะไปสู่ขั้นตอนที่2 ก็คือการจำแนกหรือจัดกลุ่มให้ตรงตามลักษณะ เราไปดูทีละข้อกัน หลักการที่ 1 การกำหนดเกณฑ์ เกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มลักษณะของวัสดุแต่ละชนิดมีดังนี้ค่ะ 1. สี 2. รูปร่างหรือรูปทรง 3. ขนาด 4. น้ำหนัก 5. พื้นผิว 6. ความแข็ง 7. สภาพยืดหยุ่น 8. ชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุ 9. เนื้อของวัสดุ 10. การใช้งานเป็นต้นค่ะ หลักการที่ 2 การจำแนกหรือจัดกลุ่มให้ตรงตามลักษณะ วิธีการเด็กๆจะต้องจัดกลุ่มวัสดุที่มีสมบัติเหมือนกัน ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เด็กๆห้ามเอาสิ่งที่แตกต่างกันมาจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันเด็ดขาดนะคะ มาดูตัวอย่างการจัดกลุ่มวัสดุตัวอย่างที่ 1 ครูได้กำหนดวัตถุดังนี้ มี ยางลบ หนังสือ ลูกบอลพลาสติก กระเป๋าผ้า กระป๋องโลหะ และช้อนโลหะ เด็กๆมาดูขั้นตอนการจัดกลุ่มวัสดุต่างๆ ขั้นตอนที่ 1 เด็กๆจะต้องกำหนดเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มก่อน ว่าควรใช้เกณฑ์อะไร หลังจากที่เราดูวัตถุต่างๆแล้ว เกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มก็คือสี เมื่อเราได้เกณฑ์ที่กำหนดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ เด็กๆต้องจำแนกหรือจัดกลุ่ม เวลาจำแนกหรือจัดกลุ่มต้องแบ่งออกเป็น2กลุ่มขึ้นไป และจำแนกสิ่งที่เหมือนกัน จัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน กลุ่มที่ 1 วัตถุที่มีสีเดียว มี กระเป๋าผ้า กระป๋องโลหะ ช้อนโลหะ กลุ่มที่ 2 วัตถุที่มีหลายสี มี ยางลบ หนังสือ และลูกบอลพลาสติก ตัวอย่างที่ 2 เรายังใช้วัตถุหรือสิ่งของเดิม เพราะว่าสิ่งของแต่ละอย่างสามารถกำหนดเกณฑ์ได้หลายลักษณะ ดูซิว่าควรใช้เกณฑ์อะไรในการจัดกลุ่มได้อีกคะ นอกจากคำว่าสี เกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มตัวอย่างที่ 2 ก็คือ รูปร่างหรือรูปทรง กลุ่มที่มีรูปร่างสี่เหลี่ยมก็จะมี ยางลบ หนังสือ และกระเป๋าผ้า และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่รูปร่างสี่เหลี่ยม มี ลูกบอลพลาสติก กระป๋องโลหะ และช้อนโลหะ ต่อไปตัวอย่างที่ 3 วัตถุชนิดเดิมยังมีเกณฑ์ไหนอีกนะ นอกจากสี นอกจากรูปร่างแล้ว ยังใช้เกณฑ์ใดได้อีกบ้างคะ เกณฑ์ที่ใช้คือชนิดของวัสดุที่ใช้ทำ แบ่งเป็น2กลุ่มเหมือนเดิม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ทำจากโลหะ มีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีกระป๋องโลหะกับช้อนโลหะ กลุ่มที่2 กลุ่มที่ไม่ได้ทำจากโลหะ ก็จะมียางลบ หนังสือ ลูกบอลพลาสติก และกระเป๋าผ้า เด็กๆหยิบใบงานที่ 9 สรุปความรู้วัสดุรอบตัวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เติมคำลงในแผนผังให้สมบูรณ์ ดูกรอบสี่เหลี่ยมแรก วัตถุที่ทำจากวัสดุหลายชนิด เช่นอะไรบ้าง ยกตัวอย่างมา2ตัวอย่างค่ะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะคะ ครูขอยกตัวอย่างเช่น กรรไกรกับร่ม ต่อไปดูกรอบที่2 วัตถุที่ทำจากวัสดุชนิดเดียว เช่นอะไรบ้าง ยกตัวอย่างมา2ตัวอย่าง เช่น เสื้อผ้า ลูกโป่ง ต่อไปเติมช่องด้านขวามือ ตัวอย่างเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มวัตถุ มีอะไรบ้าง ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ ครูได้พูดไว้เมื่อตอนต้นคลิปค่ะ มีขนาด สี ใช่ไหมคะ รูปร่าง รูปทรง การใช้งาน พื้นผิว และชนิดของวัสดุค่ะ 4 ช่องสุดท้ายด้านล่างให้เอาชื่อวัสดุมาใส่ในช่องว่าง มาดูคำใบ้ช่องที่1กันค่ะ อ่อนนุ่ม ดูดซับน้ำได้ เผาไหม้ได้ คือวัสดุชนิดใดคะ นึกออกกันไหมเอ่ย วัสดุชนิดนี้คือ ผ้าค่ะ ช่องที่2 คำใบ้คือ ฉีกขาดง่าย ไม่ยืดหยุ่น น้ำหนักเบา เด็กๆลองนึกดูสิคะว่ามันคือวัสดุชนิดใด ใช่แล้วค่ะ วัสดุชนิดนี้คือกระดาษนั่นเอง ไปช่องต่อไปเลยค่ะ อ่อนนุ่ม ยืดหยุ่นได้ดี กันน้ำได้ วัสดุชนิดนี้คืออะไร นึกออกกันหรือยังคะเด็กๆ วัสดุชนิดนี้คือ ยาง ไปดูคำใบ้ช่องสุดท้ายกันเลยค่ะ แข็ง ไม่ยืดหยุ่น เป็นสนิมได้ เด็กๆรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าวัสดุชิ้นนี้คืออะไร ใช่แล้วค่ะ วัสดุชนิดนี้คือ โลหะ เด็กๆทำใบงานเสร็จกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆเติมคำลงในใบงานครบเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มส่งงานวิทยาศาสตร์ 2 ในไลน์ห้องเรียนแต่ละห้องเรียนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ